แปรงสีฟันซอลแอคทีฟกัมแคร์ โบตันมิ้นบอลซูเปอร์เลมอนและกีวีแอปเปิ้ล สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์จาก TOA
เอาละค่ะกลับมาสู่รายการชิงช้าสวรรค์อีกครั้งหนึ่งนะคะ กับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์
คอนเทสต์
โอ้ ลุกไปไหนไม่ได้เด็ดขาดค่ะ เพราะตอนนี้ตื่นเต้นมากๆนะคะ เราอยู่ในบรรยากาศของปีที่ 7 รอบชิงแชมป์ฤดูหนาวค่ะ เป็นรอบเพลงช้าแล้วล่ะค่ะ ระหว่าง 2 โรงเรียนค่ะพี่ส้มค่ะ
ค่ะผ่านไปแล้วนะคะ1โรงเรียนนะคะ อดีต champ of the champ 2สมัยด้วยกันนะคะ โรงเรียนจ่านกร้องจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ กับบทเพลงพระบารมีปกเกล้าค่ะ
ค่ะ
แต่มาถึงโรงเรียนนี้ที่มาแรงที่สุดนะครับ โรงเรียนวิสุทธิกษัตรีจากจังหวัดสมุทรปราการครับ ส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง ยืมใจทศกัณฐ์ โอ้
มาลุ้นพร้อมๆกันดีกว่า
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ กับบทเพลงยืมใจทศกัณฐ์ค่ะ
สีสิทธิสถิตล่าแดนสวง เหนือเทพทั้งปวง เอกองค์หนึ่งในไตรจักร งามเอ่ยงามองค์ทรงศักดิ์ เลิศเลอรูปลักษณ์ เสมอองค์รามลักษณ์อวตาร รูปร่างน่ารัก ดังพระลักษณ์พระรามในรามเกียรติ์ดังภาพที่เขียน ดังเทียนที่ปั้น แต่ใน หัวใจ นิสัยเป็นพรานหญิงคืออานจ้องพลาน ทำลาย พูดจาไพเราะสนอดังเสียงพินได้ยินต ต้อง หลง ที่แท้คือกรง อย่าหลงไว้ใจ ฉันเคยเจ็บช้ำเธอทำเกือบตาย ต้องนอนร้องไห้ ช้ำใจอยู่ปลายเตียง หน้าตา หล่อ หล่อเหมือนหอหุ้มแพร ทั้งสาวทั้งแก่ต่างแลตาเมียง หลายคน ไม่รู้เป็นหมูขึ้นเคียงของเล่นข้างเตียง แค่เพียง3 วัน รูปร่างน่ารัก ดังลงรักปิดทองสาวมองต้องหลง สะโอดสะองทรงเหมือนหุ่นปั้น สงสัยหัวใจ ปั้นใส่ไม่ทันยืมใจทศกัณฐ์ มาใส่ให้เธอใช้ แทน หน้าตา หล่อ หล่อเหมือนหอหุ้มแพร ทั้งสาวทั้งแก่ต่างแลตา เมียง หลายคน ไม่รู้เป็นหมูขึ้นเคียงของเล่นข้างเตียง แค่เพียง3 วัน รูปร่างน่ารักดังลงรักปิดทองสาวมองต้องหลง สะโอดสะองทรงเหมือนหุ่นปั้น สงสัยหัวใจ ปั้นใส่ไม่ทันยืมใจทศกัณฐ์ มาใส่ให้เธอใช้ แทน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ต้องถามตันหยงว่ามาถึงรอบนี้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้ผ่านเข้ามารอบนี้ค่ะ
เข้ามารอบชิง
ใช่ค่ะ
กดดันไหม
ก็นิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเจอกับอดีตแชมป์สองสมัยอย่างจ่านกร้องด้วยค่ะ ก็ได้ทำเต็มที่ทำสุดความสามารถแล้วก็ตั้งใจทำเต็มที่ ก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทั่วประเทศ แล้วก็ท่านผู้ชมในห้องส่งทุกท่านเลยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เชิญจ่านกร้องจังหวัดพิษณุโลกค่ะ มาเลย